ดูดิรุ่นน้องตายแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่ใน Sakura School Simulator กันอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คุณตำรวจ <laughs> ฉันมา มา โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนรุ่นพี่ก่อนนะครับ โอ้ไปเปลี่ยนรุ่นพี่ก่อนนะ Police Station Police Station Police Station เอาน้องเอารถเอารุ่นน้องขึ้นมานะ เอารุ่นน้องขึ้นมาจ้ะ เออตำรวจตำรวจตำรวจ ไป มาแล้วก็ เออ เข้า คุณหมอครับต้องช่วยรักษาหน่อย ตามไปเยี่ยม ฉันช่วยอีกแล้ว ตำรวจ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 ครับอืมอืมอืม อุ้ย อุ้ยถูกยิงถูกยิงเสียชีวิตเลย โอ้เดี๋ยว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 เออเฮ้ยทำไมมันค้างอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยดูดูตำรวจตามมาแล้วตำรวจตำรวจตำรวจเฮ้ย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  ตาย ว้าวไม่ได้สุดยอดเสียเลย เฮ้ยเกือบเกือบเกือบ เฮ้ยก็เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหนีไปไหน ไปไหน โอ้ย ตำรวจ เอ้า อุ้ยขึ้นรถทำไมอ่ะ โอ้ แล้วก็ได้แล้วครับ โอ้ โอ้ สถานีตำรวจดีกว่า มีคนแมวยืนอยู่ด้วย อืม เฮ้ย เว้ยมันมันอาจไม่ได้ตั้งใจจะชนเลย ตำรวจ โอเคตำรวจจะเยอะแล้ว นี่อะไรวะเขาเรียกสนามเย็นเหรอ เออ เออ เออใครมา เออใครมา ใครมา อะไรเนี่ยเปิดได้ ใครมา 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 อย่าถอยหลังนะ อย่าถอยหลังพออย่าถอยหลัง อะไรมาทำอะไร โอ้ศาลเจ้า ก็ได้เท่านี้ โอ้ ให้ซาจูซ่าเยอะมากเลยนะ อุตส่าห์จะทำอ่ะ กูดู อุ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ของฉัน พวกซอมบี้ของฉัน ก็จะไม่ทำกัน ได้อยู่ตรงคุณตอนนี้ ไม่เดี๋ยวนะ อย่าชนอย่าชนเลยฉันจะชนรถกระบะฉันชนรถกระบะ รถกระบะชนไม่ได้ เฮ้ยรถตำรวจมา มาเดี๋ยวไปเปลี่ยนรถ รถอะไรรถดับเพลิงอ๋อนี่ อ่ารถดับเพลิงมาแล้ว โอ้นี่ อันนี้อะไร อ๋อเนี่ยเข้าไปอัมนุบันไม่ได้นะ จอดไปไกลเลย จอดที่ยากุซ่าก่อนนะ ยากุซ่าก็อยากเออ เอออะไรใครชกกันวะ ใครชกกันมี่เหรอ อันนี้ก็จะเป็นแบบอนุบาลนะ โอเค ก็ได้เดี๋ยวเพื่อเกือบชนเกือบชน อืมโอ้คือรถทำไมลูกพี่ นี่อะไร อ๋อแถวยากุซ่านั่นเอง อืม โอ้โห ดูดิอู้น้ำมันเป็นโอ้โห ดูดิโอ้ เฮ้ยยากุซ่าจะยิงได้เหรอ โอ้ อุ้ยตัวนี้นะครับดูดิโอ้โหรถก็จะพังหมดเลยนะครับบ้านพังน่ะ เออ โอ้เฮ้ย โอ้โหรถแบบนี้ก็ได้ไงครับ ก็ได้เนี่ยก็ได้ทำแบบนี้นะ ปรากฏว่าเออ ตาย ตายไปเลย โอ้ดูดูดูจะไปที่ยากุซ่านะครับ ไปเอาปืนกัน ว่าสักแค่ไหนกัน นี่อะไรวะ อ๋อนี่รู้สึกว่าจะเป็น ห้องอะไรวะเนี่ยอ๋อนี่ห้องมันนี่ ดู มาเก็บปืนโอเค เก็บเงินเก็บเก็บปืนเก็บปืนเก็บปืนโอเคได้แล้ว quest ต่อไปก็คือวิแปดพันเยน เงินครับเก็บเงินเก็บเงินเอ้ยบอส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  ไปกับยากุซ่าก่อนนะ อันนี้อะไร นี่คือรถคันยากุซ่าเนี่ย โอ้โหมันเถื่อขนาดไหนอ่ะ โอ้โห ยากุซ่าจะไปไหนวะเนี่ย ยากุซ่าจะหายเหรอ เกือบเกือบเกือบ อุ้ยอยากซ่าอยากซ่าเฮ้ยชอบอยากซ่ามา อู้อยากซ่าชันชนเฮ้ยประคาชันชน ประคาชันชนเอ้ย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 ลูกยิงเอฟจีลูกรถเออ
ยิงกับพี่จี้สองชิ้นเลย
โอ้โห โอ้ เฮ้ยเถื่อน เฮ้ยบอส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  บอส เฮ้ยบอสหายไปไหนวะเออ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อืม อือหือมันเถินเกินไปมันเถินเกินไป ยิง อะไรโอ้โอ้ โอ้โอ้สถานียากุซ่านะครับ มันเถื่อนเกินไปเลยครับโอ้โหเอาบอสบอส บอส ยิงยิงเพราะมันตายมันมันเฮ้ย ตาย ไป โอ้ อุ้ยใครมายิงตรงนี้ไหมวะ บอส เฮ้ยใครถือแล้วเอามาดาบเลย คืออะไรดาบอ่ะ มือโดนแดเฮ้ย เอาอีกแล้วเอาเยเอาไปจีอีกแล้ว โอ้โหมันเถื่อนเกินไปเลยโอ้อยากสร้างสีดำออกมา อืม เฮ้ย ยิง ยิงบอลเข้าไปเลย
สบายเลยหลวงพ่อสบายวัน
นี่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 ยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิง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 โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ยเดือดเกินไปอีกแล้ว โอ้ยไปจากยังไปซื้อปืนดีกว่า ซื้อปืนลูกซอง อ๋ออ่ะซื้อปืนลูกซองดีกว่า โอเคได้แล้ว ซื้อปืนลูกซองเลยครับ อุ้ยเถื่อนอยากกูซ่ามา นี่อะไรวะ อุ้ยเฮ้ยไอ้ยิงไอ้จีไอ้ยิงอาร์พีจีเฮ้ยมันยิงอาร์พีจีผม ตัวอะไร โอ้บอสบอสบอสไม่ บอสเฮ้ย ตาย กูเป็นตายเลย นี่อะไร โอ้ อืม อืม อุ้ยบอสไม่ตายเลย แต่บอสไม่ตายแต่บอสไม่ตาย อัดเถื่อนเกินไปเฮ้ย เฮ้ยดู สภาพอากาศด้วยนะ อุ้ยมันมืดโอ้ เฮ้ย อีกแล้วมาตายเหรอตายเฉยเลย อะไร อะไรบอกว่าอย่าสู้เหรอ ตายไปเลย ก็ตาย อุ้ยรถดับเพลิงออกมาเอา เฮ้ยไอ้ยากุซ่ามาเถิดไป อย่าอุ้ย เฮ้ยไอ้ยากุซ่ามายิงทำไมอ่ะ ยากุซ่า ยากุซ่า เฮ้ยเฮ้ยไอ้ยากุซ่า ตายเลย กูบอกแล้วไง เฮ้ยว้าย โอ้ยตายเลย เก็บปืน เออ เฮ้ยยิงอะไรทำไมไอ้เจ อูดอูดอูดเฮ้ย เอ้า ยิงตัวเองเฉยเลย เอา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 มันยิงมันยิงกันเองนะ อู้มันยิงกันเองแล้ว ยิงสายสายทะลุ ยิงสายทะลุนี่เห็นไหม ยิงสายทะลุโอ้ เวอร์ เวอร์วะ เฮ้ย เฮ้ยยากุซ่าจะมาแล้วเฮ้ยอย่ามา อย่ามาบอกแล้วไงอย่ามา โอ้ย โอ้เถื่อนเกินไปเหรอ ต้องต้องอะไรมา จัดการเหรอเฮ้ยไอ้บอสยิงทำไมอ่ะ เออตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมาเฮ้ยตำรวจตำรวจจัดการบ้าน <laughs> ไอ้ตำรวจบ้า เออ เฮ้ย เฮ้ยไม่ไม่ยิงทำไมอย่างเกินยังไม่อยู่แล้วยังไม่อยู่แล้ว อาพีจี มา เฮ้ยเฮ้ยขวาสุดลบ ลบ มันเถิดเกินไปละ ลบอุ้ย ตูน ยิงตัวตัวเองตายอุ้ย อุ้ย ตาย อ๋อมันเถิดเกินไปเหรอ เฮ้ยอย่าเถิดเฮ้ย เออ นี่ไอ้ยากุซ่าสีของสีชมพูสีดำเอออะไรอ่ะ ไม่ โอ้โหแล้วมันไปได้ยังไงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้จัดการไปตำรวจจัดการมันตำรวจยิงมันตำรวจยิงมันเร็วเร็วตำรวจตำรวจยิงมันเร็วตำรวจยิงมันเร็วยิงมันจัดการมัน ตำรวจจัดการมันตำรวจจัดการมัน อู้เถิดยากุซ่าได้ นี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ยพีจีพีจีเฮ้ย โอ้โห ไม่เขาบอกแล้วมันตายอ่ะเอ้ยโอ้โห แล้วมันไม่จะ อาร์ พี จี ไม่สามารถจะเออ ตำรวจมาตำรวจมาแล้ว ยิง นี่วู้พังแล้วฮะ พังไอ้โหยิงทะลุ นี่สามหลัง อันที่สามนี่หลังที่สามแล้ว ว้าวผู้ทหารมาแล้วโอเคผู้ทหารออกแล้วฮะ วู้ นี่อะไรวะเนี่ยอันนี้คือร้านขายดอกไม้นี่หว่า นี่ร้านขายดอกไม้ไม่เอา ไหนวะ นี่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 เดี๋ยวเอ้ยยิงเอาไปตุกยิงอาร์พีเจ โอ้ เฮ้ยยากุซ่ามาอีกแล้ว เฮ้ยยากุซ่าจะมาเลยเหรอ เฉลยดีกว่าเก็บปืน อาร์ พี จี ก่อน ไหนวะ อ๋อนี่อันนี้มันมี โอ้ เฮ้ย อู้ยิงโดนตัวเองเลยเหรอ เฮ้ยมันถอนเกินไปดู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 อุ้ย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 ตำรวจบ้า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 เฮ้ยเซลซ่าเฮ้ยไอ้ผู้ต้องไอ้ผู้ทหารมา ปึ๊บโอ้ พวกมันจากไหนกันนะเนี่ย โอ้ยจากคุณซ่ามาก่อน โอเค เดี๋ยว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 ทำไมมันยิงโอ้ยตูน เฮ้ย ตอนนี้ตายเลย ไม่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 เอาไม่ไม่ไม่ มามามาโอ้ย มาแล้ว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  วิวิผู้ทหารมาแล้วโอเคพวกทหารอยู่โอ้ เฮ้ยบอสจะตายแล้วบอสจะมันตายเอ้ย ไปตายเลย ตายไปเลย ตายเลยไป เฮ้ย เฮ้ยยากุซ่ามาเจอมาเจอนี่มาเอ้ยมาเจอนี่นี่เอ้ย ตาย โอ้ตายอีกแล้ว เออแต่โอ้เอ้ย ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยากุซ่าเถิดมาเฮ้ยยากุซ่ามายากุซ่ามายากุซ่ายากุซ่าเบส ไหนวะ พวกทหารเสียเออเออวัน วันเฮ้ยยากุซ่าเถิดอะไรวะ อุ้ยอะไรวะเออ อุ้ยยิงโดนตัวเองตายเออ เอ้ยไม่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 โอ๊ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้าย แบตจะหมดแล้ว อุ้ย ดูตะโกนกูยากุซ่ามาจากไกลเยอะๆไม่เอ้ย เย้แล้วยิงไม่โดน เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย อะไรวะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยยากุซ่าพี่ยากุซ่ายากุซ่าเก็บเก็บเก็บปืน เอ็ม จี ก่อนเก็บ เอ็ม จี ก่อน ตีเห็นไหมตายแล้วฮะ เห็นไหมมันตายแล้วฮะมันมีอะไรเขาบอสมันตายเลย เว อาร์ จี จี ก็ต้องสู้ได้เออ ยิง ยิงดีไง ว้ายว้าย ตายอิยากุซ่าเอ้ย โอเคครับผมชอบคลิปนี้ฮะก็เลยที่จากกดไลค์กดแชร์ตามช่องทางกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสุดคลิปนี้สวัสดีครับ เดี๋ยว